สวัสดีครับพบกับช่องหำสุย Channel นะครับ มาแล้วนะครับ แนว ทีมงานนะครับ เราจะเดินทางไปประเทศสวีเดนกันแล้วนะครับ
นี่นี่นี่
ครับดูนะครับ เรามาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปสวีเดนแล้วนะครับ Welcome to Sweden ถึงแล้วนะครับ ลงเครื่องมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปต่อรถบัสนะครับ อีกประมาณจากชั่วโมงว่าแปดบ่
อันนี้ออกได้แล้ววะ
ออกได้แล้วล่ะ
หาหกชั่วโมงอยู่วะ
ห้าหกชั่วโมงบ่ บ่น่าจะใช่ว่า เขาสิไปเขาแคมป์นะครับไปเบิ้งที่พักเขาว่า ที่พักเขาจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไป ผ่านตมก่อนนะครับ แล้วเขาก็ ไปเลยโอ้มื้อนี้คือร้อนใช่ปะ สวีเดนร้อนมากนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูแคมป์ที่พักกันนะครับ แล้วก็พักผ่อน เดี๋ยวเราก็ไปลุยป่าดอกไม้กันเลยปะเนี่ย
พี่ถ่ายรูปนะ
ดีครับผมตอนนี้เราก็มาถึงที่ตรงจะขึ้นรถแล้วนะครับ นะครับผม ขึ้นรถนะครับผมตรงนี้ โอเคเดี๋ยวผมไปเจอกันบนรถเลยครับผมเดี๋ยวเดินทางไปเจอกันที่แคมป์เลย ให้กูได้รูปมาให้
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาขึ้นรถแล้วนะครับผม ตอนนี้มาถึงไอ้ เราจะไปแคมป์นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปเบื้องที่พักนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพักผ่อนกัน พักผ่อนกันแล้ววันนี้ก็เซียน เดี๋ยวเตรียม อี พี ต่อไปเลยนะครับเก็บบักไม้ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจบักหรรมสุย Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมซีพาไป เบื้องบรรยากาศไปที่เนี่ยเอาเอาทุกคลิปปีปีนี้ที่จัด แบบ ยาวๆให้เบื้องทั้งสามเดือนเลย บักไม่เอาซิบ่เก็บแล้วปีนี้ผมที่ถ่ายคลิปให้เบื้องอย่างเดียว ไปครับ บ๊ายบาย บรรยากาศบนรถครับ ครับเออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ครับเจ๊เจ๊คนสวยครับคนสวย
มารับกลางทางโอเคไหมคะ มารับกลางทาง
โอ้ กลางทางอะไรครับ ตอนนี้พักรถก่อนครับเบิ่งว่าทีมงานท่าน อัดเต็มที่นะผม โอ้บรรยากาศดีแหงพี่น้องเลย อัดยาอัดยาเขายาครับเขายา บรรยากาศครับ ตอนนี้อยากโมงแล้ววะเนี่ย บ่ายโมง
เอาของเพจไม่ต้องไป
ไปแล้วนะครับ เปลี่ยนคันรถแล้วนะครับ วันนี้มาขนของให้เต็มรถเลยนะครับ ว่าจะรีบไปถึงแคมป์นะครับ ไปเจอกันที่แคมป์เลยนะครับผม
Wi-Fi ที่แคมป์มี
ไปเลยครับ สวัสดีครับ มาแล้วนะครับ ใกล้จะถึงแคมป์เราแล้ว หมู่บ้านท็อปซัมเมอร์ใช่ไหม
ท็อปท็อปท็อปแซมเหรอ
ท็อป โอท็อปแซมเมอร์
ประมาณนั้นแหละ
นะครับ อันที่ แฟนคลับถามมายุว่าอยู่เมืองไหนครับ อุ้งแงะ อุ้งแงะ <laughs> ล่องล่องแงะเหรอ
อ้อง อ้องอ้องแงะ
อ่องแงะ เออ นั่นแหละ ผมก็ไม่รู้ ผมก็เพิ่งมาเนาะ จำไม่ได้นะครับ อันนี้หมู่บ้านนะครับ ที่พักนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปดูครับ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องพักด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาดูโรงอาหาร เดี๋ยวก็เจอกัน อี พี ต่อไปเลย ใครอยากมาครับ ปีนี้นะครับผมจะให้เจ๊มาให้ข้อมูลเลยนะครับว่า สำหรับคนใหม่อยากจะมาปีหน้านะครับ
คนเก่าก็มาได้นะ
เอาคนเก่าก็มาได้เหรอครับ
<laughs> ยินดีต้อนรับคนเก่าไม่เป็นไร
คนเก่าก็มาได้นะครับ คนใหม่ด้วยนะครับ ให้เหมือนที่คนที่อยากมานะครับ มีคนมาคอมเมนต์เยอะมากเลยนะครับ ที่คอมเมนต์มาว่าอยากจะ
เรามาแบบ
ทำยังไงถึงจะได้ไปต้องติดต่อใครที่ไหนอะไรยังไงนะ
ครับ เรามาแบบถูกกฎหมายนะ
ใช่มาแบบถูกกฎหมายนะครับ
อ่าชัดเจน
มามาได้ทุกปีนะครับ แต่บอกเลยนะครับ เรื่องเหนื่อยนะครับ
ที่สุด
ที่สุดนะครับดับอันดับนาอยู่บ้านเฮ็ดเวียกอยู่บ้านผมผมจากร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ในส่วนตัวผมผมให้แค่สามสิบเปอร์เซ็นต์
โคตรโคตร อันนี้ร้อยสามสิบไหม
อ่ะอันนี้ผมไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นหรอกเอาแค่เจ็ดสิบพอ
โอ้โอเจ็ดสิบ
<laughs> ไม่ให้เยอะไป
เอาเอาเยอะๆเลยเหรอเหนื่อยเนาะ
เออแต่ผมบอกว่านะอูมันมันมันสุดๆครับ ถ้าเฮามาหาเงินเนาะเฮาก็ต้องเฮ็ดแบบ ให้มันสุดอะขั้นคัน
หาระยะสั้นไง
ใช่ครับ
อยากได้เงินเยอะระยะสั้น
เฮาบ่ต้องไปบอกว่าอยู่บ้านเฮ็ดคันเฮ็ดนาว่าอยู่บ้านเฮ็ดนาเมื่อยแล้วก็ผมแนะนำว่าบ่อันบ่คือหรอกครับสิมาหาเงินนะ อันนี้บ่ได้ดูความสามารถครับก็ว่าคนถ้าคนเก่งอีหลีก็เออทำได้นะครับ ต้องอดทน มันต้องใช้อดทนสูงความอดทนสูงจากที่เราใส่อยู่บ้านร้อยหนึ่งไปมาฮอดพี่เอาจากอันเก้าร้อยไปให้มันฮอดพันเปอร์เซ็นต์
แต่บาง ครับ ครับอยู่ที่ความตั้งใจจริงๆนะ
ใช่ครับ
บางคนอยู่บ้านไม่ได้เคยทำนาไม่ทำงานหนักแต่มาที่นี่เก่งกว่าใครๆมีเยอะ
ใช่
อยู่ที่ความตั้งใจของเขาจริง
อย่างเช่นน้องแมนผมนะครับ
ๆหลายคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องอาทิตย์อีกคน
อืม
พี่อาทิตย์น่ะ
น้องพี่อาทิตย์ไม่ไม่เอาครับพี่อาทิตย์แก่แล้วนะครับเอาเด็กเอาเด็กอายุน้อยๆก่อนนะครับเพราะว่าอันนั้นอันนั้นประสบการณ์นะครับ
เออพี่อาทิตย์แก่ เอาเปรียบเทียบคนแก่ด้วย
ประสบการณ์เยอะแล้วครับ
น้องแมนวันละสองร้อยโลเลยนะน้องแมนอ่ะเดี๋ยวดูปีนี้จะได้กี่ร้อยโล
อ่า นี่แหละปีนี้เดี๋ยวแกจะสร้างสถิติอะไรไม่รู้นะครับ น้องแมนนะครับ
พี่ต้องหารางวัลไว้ใช่ไหมเนี่ย
อ่า น้องน้องแมนน้องแมนนี่
เสียแน่ๆ
ชอบสร้างสถิติให้ทุกคนนะครับ
ปีที่แล้วสองสองร้อยเท่าไหร่นะเขาได้มาการสองร้อยเท่าไหร่นะพี่ก็ลืม
ทุกคนอยากรู้ <laughs> สองร้อยอะไรใกล้เนี่ย
สองร้อยหกสิบถึงไหมสองร้อยยี่สิบป่ะวันเดียวหรือสองร้อยห้าสิบจำไม่ได้
อืม น้องแมนต้องสร้างวีรกรรมไว้ให้แชมป์นะทุกคนต้องรู้นะเกียรติคุณเป็นใครวะว่าเกียรติคุณ
เกียรติคุณบุญกว้าง
<laughs> เกียรติคุณบนกว้างนี่มันเป็นใครวะทำไมมันตักผลไม้ได้วะ
อยู่บ้านไม่ทำอะไร
อยู่บ้านไม่ทำอะไรครับ
ขาล้อกินขนม
กินกินกินข้าวแรงกับผมอย่างเดียวนะครับ แล้วก็คุยอย่างเดียวนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูมันนะ สงสัยมันไม่น่าจะรอดแล้วนะครับ ตอนนี้
อันนี้ทางรถไฟนะ
นี่ครับผมทางเข้าเรานะครับ ขึ้นแคมป์เราแล้วนะครับจากใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เด้อ เดี๋ยวติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวที่ให้ข้อมูลเรื่องการมาทำงานนะครับ เก็บผลไม้ป่าที่สวีเดนนะครับ มาทุกปี นะครับ และจะติดต่อยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวจะให้ หัวหน้านะครับ มาให้ข้อมูล เนาะเอาเป็นวันที่เราเก็บผลไม้ป่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน นะครับถ้าว่าช่วงนี้ หัวหน้าจะไม่ค่อยว่างนะครับ โอ้ ยเอากระเป๋าผมก็บ่เก็บให้ผมเนาะเบิ่งก็เอากระเป๋ามาตันทางไว้นะครับพี่น้อง เบิ่งด้วย เฮ็ดบาปผมก็ดอเนาะ
พี่กลัวท้ายมันชนได้ไหมผ่าน
ได้ครับไปเลยเยอะ เฮ็ดบาปผมก็ดอเนาะไปใส่โดนลูกน้องแล้วเนาะ
รอกระเป๋า
มาแล้วนะครับกินข้าวแล้วนะครับ โอ้ย
อ๋อ
ลงก่อนนะครับลงก่อนนะ ถึงแล้วนะครับ
กระเป๋าส
นี่นะครับ ตำนานเลยนะครับแต่ผมยาวๆนะครับตัดผลไม้เก่งมาก
อ่า
พี่อาทิตย์ ปึ๊บนี่นะครับของเต็มรถแล้วเลย มีที่พักแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอไปเอากระเป๋าผมก่อนนะ โอ้มันก็ไหม้อยู่แล้วครับ ไม่เอาล้อขึ้นบ่ โอ้ ผมว่าอยู่อีกอีกอีก โยมลงอะไรกระเป๋าพี่อะ พอกระเป๋าก่อนนะครับ อึ๊บ เอากระเป๋าเข้าร่มก่อน แล้วทีมงานเราอยู่ไหนครับเนี่ย โอ้ หนักแท้วะ ครับผม แอปเปิลนะครับ แอปเปิลนะครับผม นี่นะครับเป็นส้มที่อร่อยที่สุด มาถึงสวีเดน ต้องได้กินแอปเปิลนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บของเขาของพักนะครับไปดูห้องพักกันนะครับผม ไป ดูนะครับอันนี้ห้องพักนะครับเราจะอยู่ตึกตึกไหนไม่รู้นะครับ นี่ครับรอเข้าห้องพักนะครับ รอหัวหน้าอยู่นะครับ นานมากครับ นี่ครับคือที่บรรยากาศที่พัก อันนี้ซองหาอยู่หากิน Channel นะครับ ฝากติดตามคนเด้อ เพิ่นที่เพิ่นที่มาหาอยู่หากินอยู่สวีเดนกับ
มาหากินไกลครับ
การทำหากินไกลนะประเทศสวีเดน
อืม
นี่ครับผมเดี๋ยวที่เดี๋ยวที่ให้เบื้องมุมสูงนะครับ เดี๋ยวผมกำลัง จะแย่งโดรนเจ้อยู่นะครับไม่ได้เอาโดรนบ่มีโดรนมานำ
แต่ว่าใส่ซิมการ์ดแล้วก็ก็สามารถคุย คุยไลน์ได้คุย
รีวิวห้องครัวครับ ว้าว อาหารครับเนี่ยต้มไก่ นี่ครับหัวหน้าเชฟกระทะเหล็ก พี่เทนนะครับ เอาไม่ยินแต่เสียงแฮะ
อยู่เนาะ
นี่ครับผมอาหารครับ
ว่าไม่ได้เพราะว่าเรา เรา
บรรยากาศห้องครัวนะครับ
แล้วมันเป็นแบบ ภูมิต้านทานบ่ดีหรือ
ครับผมอันนี้ที่พาเบิ้ง หมองพักนะครับ อันนี้จะเป็นหมองซักผ้า นะครับผม หมองซักผ้านี่เครื่องซักผ้านะครับอันนี้อันนี้เป็นห้องอบผ้านะครับ อ่าอันนี้เป็นห้องอบผ้านะครับจะมี จะมีเครื่อง ทำความร้อนนะครับ เพื่อให้ห้องอบผ้าอบผ้าตากผ้าได้มันจะได้แห้งๆนะครับ ผมจะพาขึ้นไปเบื้องห้องข้างบนของผมนะครับเพราะว่า ห้อง ห้องข้างบนผมนี้ ไปจัดของมาแล้วล่ะ ลงมาเบื้องข้างล่างก่อนนะครับ ผมจะได้ยูสั้นสองข้างบนนี้นะครับ เพราะของก็จัดเรียบร้อยแล้วล่ะ ลงมา เบื้องห้องข้างล่างแล้วก็ เข้ามาดูห้องเลยเปิดประตูมาจากเอนี่นะครับ ห้องสี่สองสาม ปึ๊บนี่นะครับ ห้องก็ จะประมาณนี้ โอ้มืดป่ะฮะ แล้วก็จะมี นะครับสั้นของทิชชู่นะครับ อันนี้ไม้กวาดนะครับไม้กวาดไม่เห็นฝรั่งก็ที่เป็นอย่างที่แหละ บางๆนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเปิดไฟกันวันนี้ไง แล้วก็อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมี ปึ๊บ มีฝักบัวนะครับฝักบัวจะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่น ตลอดนะครับแล้วก็น้ำก็จะมีน้ำอุ่นแล้วก็ชักโครกเขา แล้วก็อันนี้ก็ตัวทำน้ำอุ่นนะครับ บ้านเจ้าก็มีน้ำล้างดานนะครับเนี่ย นี่ใส่ยิปซู แล้วก็ น้ำน้ำนี่เขาเขากินจากนี้เลยนะครับ นี่เลยเนี่ยกินจากก๊อกเนี่ย นี่ครับ น้ำเย็นเลยนะครับ น้ำห้อนนี่ต้มมาม่าได้เลยด้วยเนี่ย ห้อนนี่แบบต้มมาม่าได้เลย น้ำห้อนนี่ก็เจ้าไม่อยากให้กินนะครับเพราะว่ามันมันน่าจะ น่าสกปรก อันนี้ห้องนะครับผม เดี๋ยวออกไปเบิ่งห้องข้างนอกนะครับห้องนอน ส่วนห้องน้ำแล้วก็ อันนี้ห้องนอนนะครับปกติจะนอนได้สามคนนะครับ ถ้าว่า รถผมเก็บมักไม่จะมีอยู่เจ็ดคนนะครับเจ็ดคนนี่ห้อง ห้องนึงจะมีสามและอีกสองห้องก็จะเป็น ห้องละสองคนนะครับอันนี้คือ เตียงที่นอนผมนะครับทั้งนี้แล้วก็อันนี้ของ อาวนะครับ จะมีประมาณนี้แหละบ่มีอย่างไรมีก็มีตู้แล้วก็ตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าลืมปึ้ง ตู้เสื้อผ้านะครับ มีตู้เสื้อผ้าให้แล้วก็กกน นี่ครับ ฝั่งนี้จะเป็นของผม นะครับฝั่งนี้เป็นของอีกคนนึง ก็ แล้วก็มี อันนี้กาต้นมะฮอนี้เราเอามาเองนะครับของทุกอย่างในห้องนี้เราซื้อเอามาเองหมด แล้วก็ปลั๊กไฟก็จะเป็นปลั๊กกลมนะครับ ต้องเตรียมต้องเตรียมมานะครับว่า หัวหัวปลั๊กไฟเขาจะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับเราต้องเตรียมมาเอง หรือประสังก็สั่งเจ้านายเพิ่นซื้อมาให้นะครับ แล้วก็นี่ของ มียานะครับนี่เครื่องทำเครื่องทำความร้อนนะครับ แต่บนบนเปิดบ่ได้ครับมันนี่ห้อนไหล แล้วก็ที่นอนนะครับจะประมาณนี้อันนี้ผ้าปูนะครับ ยังยังไม่ได้ปูนะครับอันนี้ผ้าปูผ้าปูที่นอนแล้วก็ผ้าผ้าปูผ้าห่มนะครับ นี่นะครับ แต่ตอนนี้หาปลอกหมอนอยู่ปลอกหมอนไม่มีนะครับ แล้วอันนี้กระเป๋านะครับ นี่ไงครับ จังเด็กก็จะฝากพี่น้องนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บักหำซุยนะครับคลิปนี้ผมขอ คลิปนี้ผมขอปิดคลิปไว้ ซ้ำนี้นะครับ อี พี ต่อไป ลุยป้าบักไม้เลยพรุ่งนี้นะครับ แต่คันผมมีเน็ตแห้งๆเดี๋ยวผมอาจที่อัพอัพเย็นนี่เลยก็ได้ เดี๋ยวเอาลงให้เบื้องเลยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้หาซื้อซิมเน็ตอยู่นะครับ อัพบ่ได้ครับ Wi-Fi บ่แฮงครับว่าคนเล่นหลายนะครับ เพจขาเจ้าบ่ค่อย มีอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตนี่ถือว่าแพงแพงมาก แล้วก็ตามท้องถนนจะเขาจะบ่เล่นโทรศัพท์กันเลยนะครับอันแถวยุโรป เขาจะบ่ค่อยจับโทรศัพท์นำคาถนนหรือบ่เห็นบ่เห็นเล่นเลย เพราะว่า เน็ตมันแพงหลายครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้จบไปซ้ำนี้นะครับผม ไปละบ๊ายบาย